สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันอังคารดวงรายสัปดาห์อ่ะ 23 ถึง 29 กุมภาพันธ์ สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ ผู้ใหญ่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี แต่ อาจารย์ขอพูดตรงๆนะ คนวันอังคารนี่อ๋ออาจารย์เหนื่อยมากเลย คนวันอังคารมันเป็นดาวนักรบอังคารคือนักรบ โอ้ เปิดมาอัศวินดาบจะไปรบกับใคร ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ศักดิ์ศรีอีโก้สูงเจ้ายศเจ้าอย่างใจร้อนวู่วาม โอ้ยกูปวดหัว บอกเลยกูปวดหัวมากนะคะวันอังคารอย่าบ้าพลัง อย่ามุทะลุ อย่าวู่วาม โอ้โห นักรบปะเนาะ สู้อย่างเดียว สู้ด้วยกำลังอย่างเดียว นี่ คนวันอังคารอย่าหาว่าอาจารย์ว่านะ อย่าบ้าพลังแล้วใช้สมองบ้าง ดูจังหวะ ดูเวลาดูโอกาส รวย ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า แต่เนี้ยพูดจาหมาไม่แดกเลย พูดตรงเกิน พูดแรงเกิน บางครั้งคำพูดเราก็ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น บางครั้งคำพูดเราก็ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยพุ่งเข้าใส่นะระวังปัญหาความขัดแย้งนะ พูดจาอะไรให้มันแบบมะนาวมีน้ำนิดนึง อย่าทะลุกลางป้อง อย่ากำปั้นทุบดิน ผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่ดี อย่าทะเลาะกับผู้ใหญ่ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เพราะถ้าคุณเชื่อผู้ใหญ่และคุณทำตามผู้ใหญ่ลาภยศสรรเสริญ <coughs> อำนาจบารมีรออยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี เซนแม่นลางสังหรณ์แม่น เรื่องราวข่าวดีฟลุกฟลุก เดือนนี้ยอดขายฟลุกฟลุกส่งท้ายปลายเดือนคนค้าขายดี แต่ต้องง้อลูกค้านะ จะสวยจะเลิศจะเชิดไม่ได้นะ ต้องง้อลูกค้านะ คนทำงานประจำก็เหมือนกัน ต่อให้คุณเป็นหัวหน้าคนคุณก็ต้องง้อคน แค่เนี้ย แล้วทุกอย่างจบ ขับรถ อย่าใจร้อน จะมีอุบัติเหตุนะ บอกตรงๆนะ อาการปวดหลังปวดเอวเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่อาจารย์ห่วงเรื่องของการขับรถนะ อีกกรณีหนึ่งคือเมาแล้วขับนะ วันอังคารดูดีๆด้วย อย่าบ้า อาจารย์ย้ำเลยนะ ใช้คำว่าบ้า เพราะคำว่ามุทะลุวู่วามก็คือคนบ้านั่นแหละ ความรักคนมีคู่ค่อนข้างน่าเบื่อ ไพ่พระสังฆราช เบื่อ ประชดประชันหึงหวง หาเรื่องทะเลาะไม่ง้อไม่ขอโทษ ไม่เลิกกันหรอก แต่อยู่ด้วยกันแบบเล่นสงครามประสาท ในเมื่อเล่นสงครามประสาทก็จะเป็นประสาทนะคะ อ๋ออาจารย์ทำไมคลิปนี้อาจารย์พูดแรงจัง ก็อาจารย์จะเตือนสติอะ ถ้าไม่พูดแรงแล้วจะมีสติกันปะ รักก็คือรักนะ ไม่รักอาจารย์ก็ไม่ว่า โอเค ส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดดูหยิ่งปะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ไพ่แบบเนี้ย ทำไมหนูไม่มีคู่สักทีก็ดูดิ สนใจคนอื่นบ้างดิ แคร์คนอื่นบ้างดิ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วอะไรจะดีขึ้น แล้วเมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้ฉันก็ต้องเอาของมาขายกันสักหน่อย พญานาค นี่เงินก็เก็บไม่อยู่ใช่ปะ ความรักก็ไม่ค่อยดี คนก็ไม่ค่อยเมตตา ปากก็ไม่ค่อยจะดี นี่จ้ะสีผึ้งจ้ะทาปากค่ะ ชายหญิงกอดกันสัญลักษณ์ของอิ่นคู่ตามความเชื่อของล้านนา เอานี้ทาปากเป็นเมตตาจะค้าจะขายจะทำธุรกิจ จะทำงานอะไรให้คนเมตตานี่จ้ะสีผึ้ง ถ้าแยกเดี่ยวๆ199รวมส่ง ถ้ามากับพญานาคพญานาคแถมถุง พญานาคเดี่ยวๆ239 บาทเสริมดวงการเงินความรักและเมตตา แต่ถ้าเอาครบเซตนะ 3-4 อย่างเนี่ย 3 อย่างนี้อาจารย์แถมฟรีพยัญพ่อปู่ศรีสุโธ 399 บาทจัดส่งให้ฟรีโปรโมชั่น แต่ไม่มีเก็บปลายทางแคปหน้าจอไว้สนใจชุดนี้ค่ะ ทักมานะ ผู้ใหญ่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี การเงินดี แต่มันเหมือนมีรายจ่ายภาษีสังคม การกินการเที่ยว แต่สิ่งที่ดีคืออะไรรู้ปะถูกหวย โชคลาภแบบฟลุกๆ บางครั้งเป็นทุกขลาภนะ เอารถไปเสีย เอารถไปซ่อม เอารถไปชนเลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภ ไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธชินราชก็ได้ ขอพร แล้วช่วงเนี้ยเลขมงคลคือเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ 1551 เป็นเลขที่ดี สีมงคลคือสีแดง ช่วงนี้ขอพรพระพุทธรูปปางชนะมารปราบมาร จะปล่อยปลาก็ได้ จะทำบุญกับเด็กกำพร้าก็ได้ จะถวายใบมีดโกนก็ได้ <coughs> ใครจะเช็คดวง ถ้าชอบนะ มาเช็คดวงมา ใครจะโทรคุยเนี่ยบอกเลยนะ รับความตรงรับความแรงให้ได้ ไม่อวยไม่สะกดจิต แต่ถ้าใครคิดอยากมีเสริมดวงเสริมเสน่ห์ก็ตามนี้ สนใจแบบไหนทักมาก็แล้วกัน รักทุกคนด้วยความปรารถนาดี สวัสดีค่ะ